สำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่นกจะมาคุยถึงเรื่อง ปัญหาที่ไม่เคยถูกแก้นะคะทุกคน สังเกตไหมว่าชีวิตคุณนะคะ วนลูปอยู่แต่กับความทุกข์ใช่ไหม วนลูปอยู่แต่กับปัญหาเดิมๆ นั่นเราต้องเอะใจแล้วอะว่าเฮ้ย ปัญหาเนี้ย มันยังไม่โดนถูกแก้หรือเปล่า ก็ถ้ามันถูกแก้ไข มันจะไม่วนลูปมาแบบเดิมอีกแล้วนะคะ เป็นการเอะใจที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคน อย่างเช่นนะ ถ้าพี่นกอะทำงานมา ได้สองปี เกี่ยวกับการ ขาค้าขายรถค้าขายบ้านนี่เนาะ แล้วเงินเข้าบัญชีมันยังอยู่เท่าเดิม หรือมันมีปัญหาแบบ เดิมๆจุกจิกกวนใจ แสดงว่า เรื่องนั้นน่ะมันยังไม่ถูกแก้ไข แล้วทีเนี้ยถ้าเราได้มีความเอะใจว่าปัญหามันไม่ถูกแก้ไขนั้น เรา